ใครอยากเป็นเศรษฐี
ฉันน่ะสิฉันน่ะสิ
ใครอยากขี่รถทัวร์
ฉันน่ะสิฉันน่ะสิ
ใครอยากเป็นเจ้าสัว
ฉันน่ะสิฉันน่ะสิ
ใครอยากตัวเลี่ยมทอง
ฉันน่ะสิฉันน่ะสิ
ใครอยากเป็นม้า
ฉันน่ะสิฉันน่ะสิ
สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้เราจะมาขูดล็อตเตอรี่ในเกม คุกกี้รัน Oven Bake กันนั่นเอง มาดูกันว่าวันนี้เราจะได้เป็นเศรษฐีตามอัลมอนด์กันหรือเปล่า หรือเรายังเป็นคนธรรมดาต่อไป เพื่อนๆขูดได้อะไรเนี่ย อย่าลืมคอมเมนต์บอกใต้คลิปนะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงเดี๋ยวเราไปขูดกันเลย สิบเอ็ด ใบ ไปชมกันเลยจ้า